ครับต่อไปเป็นตัวอย่างเรื่องการหาปฏิยานุพันธ์นะครับ ตัวอย่างนี้บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ 10x กำลังเศษ2ส่วน3จงหาปฏิยานุพันธ์ของ f นะครับปฏิยานุพันธ์ของ f ก็คือผลลัพธ์ของการอินทิเกรตนั่นเอง เพราะนั้นหายังไงครับ อันดับแรกก่อน f(x) เขากำหนดให้ชื่อว่า 10x กำลังเศษ2ส่วน3นะครับการอินทิเกรตหรือการหาปฏิยานุพันธ์ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย จะได้ f(x) ใหญ่นะครับ f(x ใหญ่คือปฏิยานุพันธ์หรือผลลัพธ์ที่ได้ของการอินทิเกรตก็คือวิธีการก็คือนำนะครับเลขชี้กำลังตัวนี้เป็นไงครับ บวก 1 เข้าไปอันนี้คือคอนเซปต์นะครับและหารด้วยเลขชี้กำลังตัวเดิมครับบวก 1 ตัวนี้เอามาหารข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เอาเลขชี้กำลังบวก 1 และหารด้วยเลขชี้กำลังบวก 1 ตัวเดิม แล้วก็บวกอะไรเข้าไปด้วยบวก c ซึ่ง c คือค่าคงตัวใดๆนะครับซึ่งตัวนี้ได้ 10x กำลังเศษ2ส่วน3บวก 1 ได้ เศษ5ส่วน3และก็หารด้วยเศษ5ส่วน3บวก c ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะครับปฏิยานุพันธ์ที่ได้แต่ว่าเราต้องจัดรูปให้เสร็จก่อนให้ดีนะครับ ให้ไม่ให้ติดเศษส่วนแบบนี้ทำไงครับกลับขึ้นไปเป็น 10 คูณเศษ3ส่วน5 x กำลังเศษ5ส่วน3แล้วก็บวก c เข้าไปนะครับเพราะนั้นตรงนี้เลยกลายเป็น30ส่วน5ซึ่งก็ตัด เหลือ2เป็น 6x กำลังเศษเท่าไหร่5ส่วน3แล้วก็บวกอะไรครับบวก c นั่นเองนะครับเมื่อ c เนี่ย fx ใหญ่นะครับ c คือค่าคงตัวใดๆนะครับคือค่า คงตัว ใดๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็น c เนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือปฏิยานุพันธ์นะครับของ f ฟังก์ชัน f ที่เขาให้มานั่นเองนะครับคือ 6x กำลัง5ส่วน3บวก4ครับมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าเขาให้ f(x) ตามตัวนี้มาชื่อว่าลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2 root x จงหาปฏิยานุพันธ์ของ f นะครับเพราะฉะนั้นทำไงกับ f(x) ก่อนซึ่งจะเห็นว่า f(x) เนี่ยอยู่ในรูปแบบนี้จัดรูปใหม่ได้อยู่นะครับกลายเป็นลบ3คูณ x กำลังลบ2คูณ x กำลัง root x ก็คือ x กำลัง1ส่วน2ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็เป็นลบ1ส่วน2เพราะนั้นกลายเป็นลบ 3x กำลังลบ2บวกลบ1ส่วน2ก็เป็นลบเศษ5ส่วน2นั่นเองอันนี้คือ f(x) จัดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นจะได้ปฏิยานุพันธ์หรือ f(x) ใหญ่ ก็จะเท่ากับนะครับวิธีการก็คือทำเอา3คูณกับ x ยกกำลังเอาเลขชี้กำลังเนี่ยบวกอะไรเข้าไปบวก1เข้าไปและหารด้วยเลขชี้กำลังบวก1ตัวเดิมนะครับแล้วก็บวก c เข้าไปเพราะ c นี่เป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า diff c ก็ยังไงก็กลับไปเป็น0เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นเราต้องบวก c ไว้ก่อนซึ่งคำตอบคือมีมากมายนะไม่ถ้วนนะครับขึ้นอยู่กับว่า c ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเลขอะไรก็ได้นะครับเพราะนั้น การ diff แบบนี้การหาอินทิเกรตแบบนี้ก็คือต้องใส่บวก c ไปทุกครั้งเพราะเราไม่ทราบว่าบวก c คืออะไรนะครับเพราะนั้นเราต้องใส่ c ไว้ก่อนเพราะ c ไม่รู้คือเลขอะไรหรือค่าคงตัวคือเลขอะไรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบเศษ3ส่วน2ถูกไหมครับบวกกันเสร็จอันนี้ก็จะหารด้วยลบเศษ3ส่วน2ซึ่งสังเกตคือตัวเดิมมันแหละใช่ไหมถ้าตัวข้างบนเป็นลบ3ส่วน2ตัวล่างก็เป็นลบ3ส่วน2แล้วก็บวกอะไรเข้าไปบวก4เอารูปให้มันเป็นไงครับชัดเจนและสวยงามจัดรูปให้ดูดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น ลบ3คูณกับลบ2ส่วน3ถูกไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนคูณ x กำลังลบ3ส่วน2บวก4ซึ่ง2ตัวนี้ตัดได้ใช่ไหมครับลบ1เจอกับลบ2กลายเป็น 2x กำลังเท่าไหร่ ลบ3ส่วน2บวก4แน่นอนครับเลขชี้กำลังเราติดลบแล้วก็มาอยู่ข้างล่างได้เป็น2ส่วน x กำลังเท่าไหร่ครับ3ส่วน2บวก4นั่นเองนะครับอันนี้คือปฏิยานุพันธ์ที่ได้ซึ่ง c ตัวนี้ก็คือค่าคงตัวใดๆนะครับเพราะนั้น c ตัวนี้คือค่า คงตัว ใดๆ เลขอะไรก็ได้นะครับแสดงว่าคำตอบของปฏิยานุพันธ์เนี่ย มีมากมายนะไม่ถ้วนเพราะว่า2ส่วน x กำลัง3ส่วน2มีเหมือนกันแต่บวก c เนี่ยจะเป็นเลขอะไรก็ได้ซึ่งเป็นค่าคงตัวนะครับเป็นบวก1ลบ1ก็ได้นะครับเพราะนั้นอันนี้คือคำตอบของปฏิยานุพันธ์ของลบ3ส่วน x กำลัง2รูท x ซึ่งได้2ส่วน x กำลัง3ส่วน2บวก c นั่นเองนะครับเพราะนั้นการหาปฏิยานุพันธ์เราก็สามารถทำเป็นสูตรได้เลยว่าให้เอาเลขชี้กำลังบวก1หารด้วยเลขชี้กำลังบวก1ตัวเดิมนะครับแล้วบวก4เข้าไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีข้อสังเกตครับจากผลลัพธ์เห็นไหมครับจะเห็นว่าเป็นไงผลลัพธ์การอินทิเกรตจะต้องมีค่าคงตัว บวกค่าคงตัวเสมอถูกไหมครับซึ่งนักเรียนคงพอสรุปได้ว่าทำไมต้องบวก c ทุกครั้งนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะเรา diff c ย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้เลยไม่ว่า c ตัวนี้จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับเพราะ diff c ได้0นั่นเองนะครับ และข้อ1ครับมีข้อสรุป ปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เนี่ยหรือผลจากการอินทิเกรตเนี่ยจะมีได้มากมายนะไม่ถ้วนเพราะนักเรียนเห็นว่ามันมีใครอยู่ต่อท้ายมีบวก c ตัวนี้ต่อท้ายมันเลยมีมากมายนะไม่ถ้วนเพราะสมการเป็นอะไรก็ได้เปลี่ยนบวก c ได้หมดเลยนะครับข้อ2ครับปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เนี่ยมีหลายค่านั้น ค่าเหล่านั้นจะมีพจน์ที่ติดตัวแปรเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่ค่าคงตัวหรือตัวบวก c ตัวนี้นั่นเองนะครับ ข้อ 3 ครับ สมการที่มีอนุพันธ์ปะปนอยู่เช่น f prime x เท่ากับ 2x หรือ f prime x เท่ากับ x กำลัง2บวก4ลบ1เนี่ย สมการเหล่านี้นะครับที่อยู่ในรูปของอนุพันธ์ปะปนอยู่เนี่ยเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์หรือ differential equation นั่นเองนะครับ และในการหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันนั้น เราจะมีสูตรสำเร็จในการหาซึ่งจะกล่าวในหัวข้อต่อไปนะครับ เพราะนั้นแน่นอนครับเราคงจะมีสูตรสำเร็จในการอินทิเกรตหรือการหาปฏิยานุพันธ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะนั้นสรุปง่ายๆครับในการหาปฏิยานุพันธ์ทุกครั้งต้องมีบวก c นะครับทุกครั้งนะครับ และนะครับคำตอบก็มีมากมายนับไม่ถ้วนนั่นเองนะครับ